สวัสดีค่ะ ร้านบ้านปัญญาวงเวียนพระราม 5 ราชพฤกษ์นะคะ ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นโต๊ะอาหารนะคะ เป็นไม้สักทองแท้ทั้งหมดนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขนาดของโต๊ะก่อนนะคะ โต๊ะตัวนี้นะคะ ขนาดยาวยาวอย่างเงี้ยนะคะ2 เมตร 20นะคะ แล้วก็หน้ากว้างตรงนี้นะคะ ประมาณ1 เมตรนะคะ พิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่อันนี้เป็นไม้สักที่หนามากเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องวัดให้ดูนะคะ ซึ่งความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งนะคะ หรือว่า6เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้สักทองที่มีต่อกัน 3 แผ่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน 1 2 3 นะคะ ความยาวอยู่ที่2เมตร20 ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะคะ ส่วนของขานี่นะคะอยู่ที่5คูณ5นิ้วนะคะ ขาตัวนี้นะคะ5คูณ5นิ้ว ไม้สักทองที่หนาขนาดนี้หายากมากเลยนะคะ ส่วนโต๊ะไม่ใช่โต๊ะค่ะ เก้าอี้ที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะมีความหนาเนี่ยเท่ากับชิ้นนี้เลยนะคะ คืออยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งหรือว่า6เซนติเมตรแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ขาของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไม้สัก ทั้งแผ่นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ต่อนะคะ เป็นไม้สักแบบนี้ทั้งแผ่นเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูของจริงนะคะ โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ 0984287619 นะคะ นี่ค่ะชุดนี้บอกได้เลยว่าน่าที่จะสะสมมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ สวยจริงๆค่ะ ถ้าคนภาคมีเงินก็คงซื้อเก็บไว้เองนะคะ อันนี้นะคะเก้าอี้นั่งตัวนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะคะ ยาว2เมตร20เหมือนกันนะคะ ส่วนขาตัวนี้ก็ประมาณ นี่นะคะ ยาว2เมตร20นะคะ แล้วก็ขานี่อยู่ที่ประมาณ4คูณ4นิ้วนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ 0984287619 นะคะ อันนี้เราเป็นงานที่เราลงแลกเกอร์ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านที่ชอบแบบดิบๆก็คือเดี๋ยวเราไม่ใช่ดิบๆค่ะ ชอบสีด้านๆนะคะ เราก็จะลงเป็นแลกเกอร์ด้านให้นะคะ สำหรับอันนี้เราใช้เป็นแลกเกอร์ด้านกึ่งเงานะคะ ของที่ร้านเราจะไม่ได้ใช้แว็กนะคะ นี่สำหรับร้านบ้านปัญญานะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ มาชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ